ผมจะพาคุณกระโดดเข้าสนามรบจริง ของผู้กล้าที่กำลังสู้กับภัยทุ่นระเบิด สวัสดีครับ นี่คือ 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน พร้อมรายงานภารกิจที่ต้องบอกว่าโคตรเข้ม วันนี้วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ หรือศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม หน่วยที่ 4 ลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิด ในเขตบ้านไทยนิยม หรือช่องเหว ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเขตอันตรายสุดๆ ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ภารกิจวันนี้พื้นที่ที่ต้องเข้าปฏิบัติการมีขนาด 22,634 ตารางเมตร และสามารถทำให้ปลอดภัยได้แล้ว 460 ตารางเมตร คิดเป็น 2.03% แต่คุณผู้ชมครับ ข่าวใหญ่คือ พบวัตถุระเบิดรวม 6 รายการ ประกอบด้วย ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล Type 69 จำนวน 2 ทุ่น ลูกระเบิดขว้าง Type 67 จำนวน 4 ลูก โดยมีการประสานกำลังร่วมกับ กองร้อยทหารราบที่ 263 ฐานปฏิบัติการช่องเหว กองร้อยทหารพรานที่ 2606 เพื่อคุ้มกันความปลอดภัยแบบเข้มข้นขณะปฏิบัติงาน และถ้านับรวมตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 จนถึงปัจจุบัน ทีมผู้กล้าสามารถเคลียร์พื้นที่ปลอดภัยได้แล้ว 18,295 ตารางเมตร คิดเป็น 80.82% เหลือพื้นที่ที่ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดอยู่จริง 4,339 ตารางเมตร คิดเป็น 19.1% ยอดรวมวัตถุระเบิดที่พบทั้งหมดฟังดีๆครับ 120 รายการ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล 14 ทุ่น สรรพาวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิด UXO 106 รายการ รวมถึงกระสุน PG2 และลูกระเบิดขว้างจำนวนมาก ภารกิจนี้คือการยืนยันอีกครั้งว่ากองบัญชาการกองทัพไทย และศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อคืนความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแท้จริง และถ้าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนข่าวมันๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามให้แน่นๆ นี่คือ 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ